เสร็จแล้วจ้าทุกคน ต้มหูหมูแล้วก็ต้มไส้หมูเนาะจ้า ต้มอันพะโล้เด้อจ้ะนี่ ใส่เครื่องพะโล้แล้วก็แจ่วส้มๆของเฮา แล้วก็แกล้มกับผักจ้ะ เห็นบ่ ผักสดๆจากสวนเนาะจ้ะ ไปไปจ้า ไปกินข้าวกันจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and Dan in UK เนาะจ้า มาจ้า สู่ผู้สู่คน อันได้ต้มไส้จ้า แล้วก็ต้มหูหมู อันหลังเลิกงานจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกัน มีผักสดๆจากสวนนะจ้า เพิ่งไปเก็บมาแล้วจ้า บ่ ผักสลัด สดๆเลยจ้า ไปเก็บมาอันอยู่สวนหลังบ้านนี่ มีอันผักชีพร้อมจ้า บ่ ผักชีก็ปลูกเอง มาจ้ะ ต้มหูหมู บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ แจ่วส้มๆ ไส้หมู ครับ แจ่วส้มๆ เข้ากันแฮง สลัดงามๆจ้ะ มาเลยจ้ะ แซ่บๆนำพลอยเนาะ ต้มไส้ หิวข้าวจ้า เลิกงานย่างมาแดดแดดมื้อนี้ แดดร้อนมื้อนี้ หูหมูกับอันไส้กะปกติบ่มีขายเด้อจ้ะ เราต้องสั่งนำอัน พลอยสั่งนำพี่คนไทยสั่งออนไลน์จ้ะ มาส่งพอดีก็เลยอันต้มมื้อนี้ คิดอยากอะนะบ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยสั่งมาจ้ะ คันแม่นบ้านเราก็บ่อึดดอกจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่อะคนส่วนมากเพิ่นก็บ่กินเนาะจ้ะ แจ่วส้มๆ ซดกันจ้ะ ผักชี งามๆเลย ผักชีอันปลูกเอง หอมหอมจ้ะ มาเลยจ้ะผู้ใดหิวนำบ่ แซ่บๆนำกัน จ้าทุกคนพลอยกะสิขอโตลาไปก่อนเนาะจ้า แวะมาทักทายเนาะจ้ามื้อนี้ ได้ต้มหูหมูแล้วก็ต้มไส้หมูเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พลอยแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะจ้า ไปแล้วจ้า